โรคกรดไหลย้อนมารับมือก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ เป็นภาวะอีกภาวะหนึ่งที่หลายๆคนต้องพบเจอแน่นอนค่ะ ก็คือภาวะกรดไหลย้อนขึ้นมานะคะ ส่วนอาการและสาเหตุ แล้วก็วิธีการรับมือรักษาทำอย่างไรนะคะ โรคกรดไหลย้อนเป็นโรคที่เกิดจากการไหลย้อนของสารคัดหลั่งในกระเพาะอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรดหรือแก๊สนะคะ ไปกลับไปที่หลอดอาหาร ซึ่งปกติแล้วนะคะ ปริมาณการไหลย้อนมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ที่เป็นแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือหลอดอาหารเนี่ยมีความไวต่อกรดมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเกิดปัญหาและอาการตามมาก็คือมีความรู้สึกแสบร้อนบริเวณลิ้นปี่กลางหน้าอกนะคะ ซึ่งมักเกิดขึ้นหลังรับประทานอาหารเสร็จใหม่ๆ ความรู้สึกเปรี้ยวหรือขมในปากและในคอ มีอาหารย้อนขึ้นไปในปากและคอ จุกเสียดแน่นท้องบริเวณลิ้นปี่ อาจมีอาการอื่นๆ เช่นเจ็บหน้าอกที่ไม่ได้เกิดจากโรคหัวใจ เสียงแหบเรื้อรัง เสียงเปลี่ยน ไอเรื้อรัง มีอะไรติดนะคะ เวลากลืนกลืนลำบากนะคะ แล้วก็มีอาการทางช่องปาก เช่นฟันผุ มีกลิ่นปาก มีโรคหืดนะคะ ชนิดไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาปกติ นี่ก็คืออาการอื่นนะคะ สาเหตุและปัจจัยเกิดจากความผิดปกติของหูรูดส่วนปลายหลอดอาหารนะคะ เกิดจากการดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะคะ เกิดจากความผิดปกติในการบีบตัวของหลอดอาหารนะคะ สูบบุหรี่ ดื่มน้ำอัดลมหรือแอลกอฮอล์ มีความเครียดนะคะ แล้วก็เกิดจากการใช้ยาบางตัวนะคะ ความผิดปกติของการบีบตัวของกระเพาะอาหาร พฤติกรรมในการดำเนินชีวิต เช่นมักจะเข้านอนทันทีหลังรับประทานอาหารนะคะ มีโรคอ้วน แล้วก็เกิดจากภาวะการตั้งครรภ์ได้นะคะ ก็เป็นสาเหตุ เพราะว่ามดลูกมีการขยายตัวจึงเพิ่มแรงดันไปที่กระเพาะอาหารนะคะ ส่วนการวินิจฉัยก็โดยการซักประวัติและตรวจร่างกาย อาจมีการตรวจเพิ่มเติมนะคะ โดยคุณหมออาจจะต้องเช็คนะคะ เช่นตรวจอุจจาระนะคะหรือเช็คจากน้ำหนักตัวเพิ่มนะคะ ว่ามีลดน้ำหนักลดหรือไม่ มีการส่องกล้องทางเดินอาหาร มีการเอ็กซเรย์กลืนสารทึบแสง การตรวจทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์ การตรวจตรวจการบีบตัวของหลอดอาหารนะคะ การตรวจวัดความเป็นกรดเป็นด่างในหลอดอาหารก็เป็นการตรวจเพิ่มเติมค่ะ ภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญนะคะ อาจเกิดภาวะที่ทำให้กลืนอาหารได้ลำบาก และมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้นะคะเพราะว่ามีผลกระทบโดยตรงกับชีวิตประจำวันเลยนะคะ พฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อน เช่นการดื่มน้ำชากาแฟน้ำอัดลมน้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจัดเผ็ดจัด อาหารไขมันสูง ทานช็อกโกแลต สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ควรนอนทันทีหลังรับประทานอาหาร อย่างน้อยก็ให้ผ่านไปก่อน สาม ชั่วโมงนะคะ ถึงค่อยนอน แล้วก็ควรออกกำลังกาย แล้วก็หลีกเลี่ยงความเครียดนะคะ ปัจจุบันมียารักษาคือยาเคลือบและรักษาแผลในกระเพาะยาลดการหลั่งกรดนะคะ แล้วก็อีกทั้งนะคะ แพทย์บางท่านอาจจะเพิ่มยาการ ให้การบีบตัวของหลอดอาหารและกระเพาะอาหารนะคะ ก็ต้องระวังนะคะในผู้ป่วยที่มีการเพิ่มยาในกลุ่มนี้ก็จะทำให้มีอาการแน่นท้องท้องอืดได้ง่าย แล้วก็ปัจจุบันการรักษานะคะด้วยยาเนี่ยต้องใช้เวลานานนะคะ แต่เมื่อผู้ป่วยหยุดยาอาจจะกลับมาเป็นใหม่ได้ การผ่าตัดรักษาจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ โดยการผ่าตัดผ่านกล้องก็จะลดอาการเจ็บปวดจากการผ่าตัดและแผลไม่ใหญ่ โอกาสหายก็เร็วด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้ารักษาด้วยยาตามปกติแล้วควบคุมไม่ได้ก็จะให้ทำการผ่าตัดนะคะ เพื่อซ่อมแซมนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนอย่างรุนแรง เช่นอาการสำลักอาหารและน้ำย่อยเข้าไปในปอดบ่อยๆ ก็จะจะใช้ในกรณีที่ต้องผ่าตัดนะคะสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้ ก็ฝากติดตามคลิปเต็มได้ที่ หนึ่งสามสาม นะคะ YouTube Hug Health and Herb นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม YouTube Hug Health and Herb ก็จะได้รับสาระเต็มๆมากกว่านี้ สวัสดีค่ะ